สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Pairinjoo Gurulove วันนี้ก็เป็น อี พี ยี่สิบสาม แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะสบายดีกันทุกคนนะคะ ในวันนี้ไพลินก็คิดว่าจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องแนวความคิดมากกว่า สำหรับความคิดของทุกคนนะคะ ว่าการที่เราเนี่ยมีความคิดไม่ดี หรือการที่เราเนี่ยเริ่มที่จะคิดถึงคนอื่นในแง่ไม่ดี หรือความคิดที่เป็นในแง่ของอารมณ์ที่โกรธเกลียดอาฆาตหรืออิจฉาริษยาทั้งหลายแหล่เนี่ย ไพลินเริ่มต้นเรื่องพวกนี้ก่อนเลยว่าอยากจะบอกว่าความคิดพวกนี้ให้เพื่อนๆทุกคนคิดเลยว่ามันคือมันเป็นความคิดเขาเรียกว่ามันเป็นขยะ ให้มองภาพเลยว่ามันคือสิ่งปฏิกูล ก็คือมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ คือถ้าเราคิดว่าความคิดพวกนี้มันเป็นความคิดที่มันไม่ดีเนี่ย เราก็จะเราจะมองภาพไม่ออก อยากให้เพื่อนๆคิดเลยว่าพวกนี้มันเป็นความคิดที่มันเป็นความคิดที่แย่ มันเป็นสิ่งที่มันมันเป็นเหมือนความคิดที่มันจะรกสมองอะค่ะ ที่เวลาผู้ใหญ่บางคนเขาก็จะพูดว่าเวลามีเรื่องอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย คืออันนี้ก็ต้องคิดถึงตัวเองก่อนสมัยเด็กๆ พอเราพูดเรื่องอะไรที่มันไม่ดีอย่างเช่นเราไปว่าคนอื่นปุ๊บเนี่ย อ่า ที่บ้านก็จะสอนทันทีเลยว่า เฮ้ยไพลิน เดี๋ยวไปว่าเขานะ เนี่ย คือพอเราพูดอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ถ้าสมมุติเราพูดอะไรที่มันไม่ดีปุ๊บเนี่ย แม่เราเนี่ยก็จะพ่อแม่ก็จะพูดขึ้นมาทันทีเลยว่า อันเนี้ยมันเป็นความคิดที่มันไม่ดี คือจริงๆ อันนี้เราอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ย พอฟังขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเราถ้าเราคิดตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราอ่ะจะไม่ได้จะไม่คิดกับถึงคนอื่นในแง่ไม่ดีเลย เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าเราคิดถึงคนอื่นในแง่ที่มันดีเนี่ย มันก็จะมันก็จะมีความสุข ก็คือไม่ได้มีความคิดที่มันอาฆาตมาตร้ายหรืออะไรก็ตาม แล้วพอเราคิดถึงคนอื่นในเรื่องที่ดีๆเนี่ย เราก็จะส่งพลังงานที่มันบวกไปด้วย อยากให้ทุกคนเนี่ยก็คือสอนเด็กสอนลูกสอนหลานเรา ให้คิดถึงคนอื่นเนี่ยในแง่ดี เพราะว่าพอเราคิดถึงแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่มีความคิดที่รกสมอง มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุข ก็คือถ้าเราคิดแบบนี้ได้เนี่ย ก็เชื่อเลยค่ะว่า เดี๋ยวว่าแต่บ้านเราเลย มันก็จะเริ่มจากสังคมเล็กๆ ก็คือครอบครัว ครอบครัวก็จะอบอุ่น มีความรักให้กัน แล้วก็มีความหวังดีให้กัน เสร็จแล้วก็เป็นถึงระดับครอบครัวปุ๊บก็เป็นระดับประเทศ หรือแม้กระทั่งว่าเป็นระดับนานาชาติหรือระดับโลกเลย ก็ในความคิดของไพลินเนี่ยก็คือคิดว่าถ้ามันเริ่มจากเรา เราทำได้เนี่ย แล้วเราก็บอกคนในบ้านเรา เราก็จะสามารถที่จะ แผ่พลังความคิดที่คิดถึงคนอื่นในแง่ดีๆอะค่ะ ก็หวังว่าวันนี้อยากจะฝากข้อคิดอันนี้ไว้กับเพื่อนๆดีกว่านะคะ ว่าอยากให้คิดถึงคนอื่นเนี่ยในแง่ที่ดี แล้วก็อย่าเก็บเอาความคิดที่มันเป็นขยะ หรือเป็นสิ่งสกปรกก็คือความคิดที่มันไม่ดีเนี่ย เข้ามาใส่หัวเรา พร้อมกับเอาความคิดเนี่ยไปสอนให้กับเด็กๆ หรือแม้กระทั่งลูกหลานเราให้เขามีความคิดที่ดีๆ แล้วก็คิดถึงคนอื่นในแง่ดี แล้วก็อาจจะทำให้สังคมเราเนี่ยมันน่าอยู่แล้วก็สงบสุขมากขึ้นนะคะ ถ้าไงวันนี้ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Pairinjoo Gurulove และพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ